กินไหมอะลูก
กินกิน
โอ้โหธัญญาให้ไปแล้ว แกะอันนี้แพะ
แพ้
โอ้ย เอ้ยหมดแล้วนี่ เอ้ยมีตัวออกคอกด้วย หมดแล้ว กระต่าย นี่กระต่าย
หนูอยากให้อาหารกระต่าย
อิ่มกันหมดแล้ว
ไม่อิ่มแล้วลูกเขานอนแล้วอ่ะ
มาสายขนาดนี้
ไม่ใช่หมายถึงตัวที่มันเดินอยู่
นอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เฮ้ย พี่แม็กกี้อยู่ไหนอ่ะ
มีแต่เขาจะนอน โตแล้วอ่ะไม่ผอมแล้วอ่ะ เนี่ย อุ้ยวาวาดูนี่เขาแก่มากลูก วาดูนี่ โอ้โห
เววาดู
มีลูกด้วยเว้ย เฮ้ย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 ดูดิมันชนเนี่ย
น้องไป
ก็ไปในคาเฟ่ก่อนไหมพี่นิว
<laughs> มากเลยนี่ <laughs> ตัวเบลิ่มเลยเนี่ย ธัญญาบอกเจ๊เจี๊ยบ โอ้โห กินทั้งกล่องเลยไหมเนี่ย หืม นี่หมูแคะตัวนี้
นิวปาไปเอาน้ำ
รู้สึกว่าคนนี้จะ happy ที่สุดแล้วนะเนี่ย
อื้อหือ
พี่
ร้อนนะ เข้าร่มหน่อยลูก
ตัวอะไร โค้ง
ไปเลย อืมตัวนี้ชัดเจนเลยเบลิ่มเลย กินอิ่มแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่เลยใช่ไหมชัญญา
โค้ง
โค้งเลยเหรอ
ฮ้อน
อยู่ดิอยู่ดิ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หมีอะไรหมีควาย
ไหนครับ
หมีควาย
พี่ว่านี่เสียงดังเลย
เอ้ยเอ้ยไม่เขาเอ้ยเขาว่า จังเลย
<laughs>
สวัสดีครับ
โอ้ยมีโอ้ยมีตัวใบ ตุ๊กตุ๊ก
อู้ตัวใหญ่เป็นร้อยกว่าโลมั้ง
หมีลูก หมี
บ๊ายบายดิ
ตัวอะไร หมี
เฮ้ย ไม่ลงมา
ไปดูไปดู
โอ้นี่น่ะ
ไหน เฮ้ยมันตุยเปล่า
ไม่มันมุดน้ำ
มันร้อนนี่
ตัวหนึ่งอยู่อยู่นั้นหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงมันขึ้น
เฮ้ย
นั่นไงมันขึ้นมาแล้วนะหมูหมูมันนะอุ้ย นี่ตัวหนึ่งน่าจะอยู่นี่ลูกมันอยู่ข้างกันนี่แหละ
ใช่ น้ำลึกหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาไม่หรือมันชอบมุดน้ำมันร้อน
โอ้ มันแค่ละ
บ้านเขาไงลูก
หมูมาเร็วเข้าไปทางนั้น อ้า
เป็นบ้านเขาเลยอ่ะ
เข้ามาข้างในโอ้มันมาทางนี้แล้วไม่ได้เสียงตรงไหน
หมู
หมา หมา
จะขอเชิญนั่งกันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับตอนนี้น้องม้าเราก็มารออยู่แล้วครับทางด้านหลัง น้องม้าสอยบัวผมครับทีนี้ ได้เวลาที่น้องม้าเราจะชมกันแล้วครับทีนี้ ครับสำหรับที่ชมในชมการแสดงของน้องม้าได้ครับในรอบนี้ครับเชิญลงที่นั่งได้เลยครับ การแสดงทางการเที่ยวชมการยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ไปดูช้างคนเดียวเหรอ
มันจะอิ่มกันแล้วแหละตัวนี้
อะไรอ่ะ
เนี่ยสัตว์พวกนี้อิ่มกันแล้ว มันแพะ ไปกันต่อ
น้องอย่าวิ่งครับช้างตกใจทีนี้ ครับเมื่อพร้อมแล้วจากสวัสดีผู้ชมด้วยการถอนสายบัวครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช้างรอบ สิบสามนาฬิกาสี่สิบกว่าๆหน่อยครับทีนี้ ความหลุดเชิญได้ครับขอผู้ใหญ่นะครับเด็กไม่ต้องนะครับ ขอผู้ใหญ่อย่างเดียวครับหนึ่งท่านครับเชิญได้เลยครับเดินไปหาปลาช้างได้เลยครับ มีไหมครับท่านใดสนใจ